สวัสดีครับผมปอนนะครับจากช่อง YouTube ปอนฟอร์ดฟอร์ดพระนครนะครับก็วันนี้นะครับผมมีตัว สี่ ประตูตัว Raptor นะครับราคา หนึ่งล้านเจ็ดแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท คันนี้รวมสีเทาแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาดูกันว่าคันนี้ตกแต่งอะไรเพิ่มเติมนะครับเริ่มจากด้านหน้านะครับตัว Raptor เนี่ยราคาที่ผมบอก หนึ่งล้านเจ็ดแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับเป็นตัวสีเทาดำด้านหน้านะครับตัวชุดกระจังหน้าเนี่ยของเดิม Raptor นะครับจะเป็นสีออกเทานะครับประมาณนี้นะเป็นเทาดำ กล้องตำแหน่งกล้องอยู่ด้านบนนะครับจะเป็นกล้องตัวสามหกศูนย์นะครับก็คือกล้องสามร้อยหกสิบองศานี่แหละ แล้วก็มีตัวฉีดน้ำทำความสะอาดกล้องนะครับอยู่ด้านบน กันชนหน้านะครับ ชิ้นกันชนหน้าเนี่ยจะเป็นสีเทาเทาดำแบบนี้ ส่วนคางล่างนะครับปกติมันจะเป็นสีบรอนซ์เงินคันนี้ก็พ่นนะครับพ่นสีใหม่เป็นสีดำด้านให้หน้าตาเนี่ยมันดูดุมากขึ้นนะครับเครื่องยนต์รุ่นนี้นะครับต้องบอกก่อนว่าเป็นเครื่องยนต์ดีเซลขนาด สองจุดศูนย์ ลิตรนะครับให้แรงม้าอยู่ที่ สองร้อยสิบ แรงม้าแล้วก็แรงบิดอยู่ที่ ห้าร้อย นิวตันนะครับควบคู่กับเกียร์ออโต้ สิบ สปีดเป็นแบบเกียร์ไฟฟ้า e-shifter นะเดี๋ยวเรามาดูตัวเครื่องยนต์กันนะครับ อ่ะ ตัวเครื่องยนต์นะครับของตัว Raptor สองจุดศูนย์ เนี่ยจะเป็นเครื่องยนต์ดีเซลขนาด สองจุดศูนย์ ลิตรนะครับให้แรงม้าอยู่ที่ สองร้อยสิบ นะครับแรงบิดอยู่ที่ ห้าร้อย นิวตัน เป็นเกียร์ออโต้ สิบ สปีดเกียร์จะเป็นเกียร์ไฟฟ้าแบบ e-shifter นะครับก็คือจะเป็นเกียร์อัจฉริยะนั่นเอง ตัวชุดเทอร์โบนะครับจะเป็นเทอร์โบลูกเล็กกับลูกใหญ่ลูกเล็กทำงานรอบต้นนะครับรอบกลางเนี่ยจะเป็นลูกเล็กกับลูกใหญ่ทำงานร่วมกันส่วนรอบปลายจะเป็นเทอร์โบลูกใหญ่ทำงานลูกเดียวนะครับ ส่วนการระบายความร้อนของตัวชุดเทอร์โบนะครับจะเป็น ระบายความร้อนด้วยอินเตอร์คูลเลอร์นะครับตัวชุดอินเตอร์คูลเลอร์เนี่ยจะอยู่หน้าหม้อน้ำนะตัวนี้ก็จะเป็นท่อ ท่ออินเตอร์จะเป็นท่อยางนะครับก็สามารถยืดหยุ่นได้นะครับรองรับแรงอัดแรงบิดได้ดีด้วยนะครับแล้วก็ในส่วนของด้านบนจะมีไดชาร์จนะครับตามสโลแกนของ Ford เนี่ยคือลุยน้ำได้สูงถึง แปดสิบ เซนแต่ว่าคันนี้มีการตกแต่งแม็กยางแล้วก็ช่วงล่างแล้วก็ยกขึ้นนะครับก็สามารถนะ ลุยน้ำได้สูงกว่าเดิมนะครับส่วนพัดลมหน้าเครื่องนะครับจะไม่ใช่พัดลมที่เป็นพวกสายพาน ใช้ขับเคลื่อนแล้วนะครับก็จะเป็นพัดลมไฟฟ้าควบคุมผ่านรีเลย์จะเป็นพัดลมไฟฟ้าขนาดใหญ่หนึ่งตัวแล้วก็การ warranty ของเครื่องยนต์แล้วก็ระบบส่งกำลังของรุ่นนี้นะครับห้าปีหรือ หนึ่งแสนห้าหมื่น กิโลเพิ่มความมั่นใจให้กับลูกค้าที่ใช้รถยนต์ Ford นั่นเอง อ่ะเดี๋ยวเราไปดู รายละเอียดชุดแต่งกัน ด้านหน้าเนี่ยของเดิมนะครับอย่างที่ผมบอกกันชนหน้านะครับชายล่างนะครับทำสีใหม่เซ็นเซอร์ด้านหน้ามีทั้งหมดหกจุดเพราะว่าในตัวนี้มันจะมีระบบถอยจอดนะครับหน้าหกจุดแล้วก็ด้านหลังหกจุดนะครับมีถอยจอดเทียบข้างมีให้ครบเลย อ่ะตัวล้อแม็กของเดิมรุ่น Raptor นะครับจะเป็นแม็กอลลอย นะครับเป็นแม็ก forged นะขนาด สิบเจ็ด นิ้วนะครับรัดด้วยยาง บี เอฟ สองแปดห้า เจ็ดสิบ ขอบ สิบเจ็ด นะครับแต่ว่าคันนี้เปลี่ยนใหม่นะเป็นแม็กของแบรนด์ A Vampire นะครับเป็นแม็กขอบ ยี่สิบ สีดำล้วนออฟเซ็ตติดลบคันนี้ติดลบนะลบยี่สิบสี่นะครับก็คือแม็กมันจะยื่นออกจากตัวบอดี้รถนะครับค่อนข้างเยอะนะลบยี่สิบสี่นะครับ คันนี้รัดด้วยยางนะแล้วก็รัดด้วยยางเป็นยางโตโยไทนะครับรุ่น Open Country เป็นตัว อาร์ ที สังเกตดีๆตัวยางโตโยเนี่ยมีทั้ง เอ ที แล้วก็ อาร์ ที นะครับแล้วก็ เอ็ม ที มันจะมีทั้งหมด สาม แบบนะ อาร์ ที เนี่ยก็คือเป็นจุดกึ่งกลางของยางระหว่างยาง เอ ที กับ เอ็ม ที นะดอกยางก็จะค่อนข้างใหญ่นะครับให้ความสวยงามแต่ว่าก็ยังมีเสียงดังนิดนึงนะครับถ้าลูกค้าไม่ชอบให้มันเสียงดังหรืออยากได้ยางที่มันเงียบๆอ่ะก็ต้องเป็นพวก เอ ที นะครับ เอ ที ก็คือ All Terrain นะดอกยางจะเล็กกว่านี้นะครับ ปีกนกบนปีกนกล่างเป็นอลูมิเนียมด้านบนเนี่ยเป็นปีกนกอลูมิเนียมนะแต่ว่าเป็นแบบ forged ก็คือจะแข็งแรงเป็นพิเศษนั่นเอง แล้วก็โช้คจะเป็นโช้ค Fox นะครับสำหรับตัว Raptor ดีเซลรองก้อนที่หัวโช้คขนาดหนึ่งนิ้ว ลูกค้าถามว่าทำไม Raptor ต้องยก เพราะว่าอะไรรู้ไหมเพราะว่าตัวล้อแม็ก ล้อแม็กเนี่ยขนาดมันเปลี่ยนแล้วก็มันติดลบนะครับเวลามันเลี้ยวเนี่ยมันจะติดวงเลี้ยวด้านในนะครับต้องรองก้อนให้มันสูงนะครับด้านหน้าเวลามันเลี้ยวเนี่ยถามว่ามันยังติดอยู่ไหมมันก็ยังติดอยู่แต่ว่าเรามีการตกแต่งที่ตัวซุ้มล้อนะครับเพื่อไม่ให้มันเลี้ยวติดด้านในนะ ทรงก็จะประมาณนี้ หน้าสูงกว่าเดิมประมาณหนึ่งนิ้วนะครับท้ายเป็นท้ายเดิม สติกเกอร์ที่ลูกค้าเลือกนะครับก็ด้านข้างจะเป็นแบบ เอฟ หนึ่งห้าศูนย์ เป็นสีดำด้านนะครับแล้วก็ด้านท้ายจะเป็นสติกเกอร์เดิม บันไดข้างจะเป็นวัสดุอลูมิเนียม แล้วก็ยิงสายกันลื่นมาจากโรงงานนะครับ roll bar ด้านท้ายเป็นรุ่น Warrior ตัวนี้เป็นรุ่น Warrior นะเป็นของแบรนด์ Hamer จะมีสปอตไลท์ไฟถอยแล้วก็ไฟเบรกเป็น แอล อี ดี ตรงกลาง ตัวนี้ก็คือเมื่อก่อนมันจะเป็นตัวท็อปสุดนะสำหรับตัว roll bar นะครับตอนนี้มันมีตัวรุ่น Warrior Plus ที่มันยาวแล้วก็มีไฟตั้งด้วย อันนั้นเป็นตัวใหม่กว่านะครับแต่ว่าสวยคนละแบบเดี๋ยวเรามาดูด้านท้ายกันไฟท้ายจะเป็นแบบ Full แอล อี ดี อันนี้คือไฟท้ายเดิมนะครับเสริมแค่ตัวครอบไฟนะครับให้มันดูมีมิติมากขึ้นนะ ส่วนกันชนท้ายเปลี่ยนใหม่ของเดิม ของเดิมไม่ใช่แบบนี้นะของเดิมก็จะเป็นแบบกันชนท้ายเหล็กทั่วไปนะครับแล้วก็เซ็นเซอร์หกจุดยังใช้งานได้ตัวนี้เปลี่ยนเป็นของแบรนด์ Hamer นะครับเป็นกันชนเหล็กเหล็กแท้ๆเลยนะแล้วก็มีหูลากมาให้ด้วย มีสปอตไลท์ไฟถอยนะครับเวลาเราใส่เกียร์ถอยเนี่ย ไฟมันก็จะติด อ่ะเดี๋ยวเรามาดูด้านท้ายกัน สำหรับตัว Raptor นะครับก็จะมีเขาเรียกอะไร Easy Lift เป็นตัวผ่อนแรง เนี่ย Wildtrak Raptor มีนะมันคือเหล็กผ่อนแรงนะครับมันก็จะเบาขึ้น เนี่ย จากของเดิมของเดิมเนี่ยหนักนะผมบอกเลย แต่พอเราใส่เข้าไปปุ๊บตัวนี้ติดมาจากโรงงานนะรุ่นอื่นก็สามารถติดตั้งได้นะครับแต่ว่าของ Raptor มันติดมาจากโรงงาน แบบนี้ น้ำหนักค่อนข้างเบา แล้วก็จะมีปลั๊กสำหรับสายแคมปิ้ง จะเป็นไฟ สิบสอง โวลต์กับ สองร้อยสามสิบ เห็นปะมันจะมีปลั๊กให้ดูแบบนี้ มันจะไม่เหมือนกัน สำหรับสายแคมปิ้งเข้าป่านะครับ เสียบหม้อหุงข้าว เสียบไฟ เสียบอะไรเงี้ย เสียบได้หมดนะครับ liner มีให้แล้ว ขอบกันกระแทกด้านบนก็มีให้นะครับ เดี๋ยวให้ดูทรงอีกทีหนึ่ง ทรงแม็กขอบ ยี่สิบ ยางสเปคยาง สามศูนย์ห้า นะครับ แม็ก ยี่สิบ ลบยี่สิบสี่ นะ ติดลบยี่สิบสี่ นะ แล้วก็ยางเป็นยางไซส์ สามศูนย์ห้า ห้าห้า ขอบ ยี่สิบ สามศูนย์ห้า คือตัวหน้ากว้างนะครับ แล้วก็ตัว ห้าห้า เนี่ยคือความหนาของแก้มยาง แล้วก็รอบวงคือขอบ ยี่สิบ อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูด้านในกันต่อสำหรับตัว Raptor Raptor เนี่ยมันคือกระบะ สี่ ประตูนะครับ ที่ท็อปสุดแล้วของ Ford ภายในเป็นระบบไฟฟ้าทั้งหมด แผงด้านข้างตรงนี้จะเป็นหนังนะครับ เป็นหนังสีดำด้านๆ ส่วนตรงนี้จะเป็นเหมือนหนังกลับ เห็นปะ สีเหมือนหนังกลับนะ ระบบ central lock มีให้ครบเลย แล้วก็เบาะเป็นเบาะไฟฟ้า คู่หน้านะ เป็นเบาะไฟฟ้านะครับ นี่ เอาขึ้นเอาลงนี้ก็ได้นะครับ อันนี้พนักพิง ส่วนตัวนี้ เห็นตัวนี้ไหม ตัวนี้คือที่ด้านหลัง เนี่ยปุ่มเนี้ย เห็นปะ มันสามารถปรับที่ด้านหลังนี่ตรงกลางนะครับ นี่เราไม่ต้องใส่พวกแอร์ lumbar แล้วนะ ด้านหลังอะ ของ Raptor มันดันได้เลย พวงมาลัยไฟฟ้านะครับ ปรับได้สี่ทิศทาง ปรับแบบนี้ ปลดล็อกตรงคอนะครับ แล้วก็เอาขึ้นเอาลงแบบนี้ได้เลยนะครับ ปรับได้สี่ทิศทาง แล้วก็พวงมาลัยเนี่ยเป็นไฟฟ้าแท้นะครับ ของรถยนต์ Ford ทุกรุ่นนะ เป็นไฟฟ้า ส่วนตัว Raptor เนี่ย มันจะเป็นเขาเรียกอะไร พวงมาลัยจะเป็นหนังดำนะครับ แล้วก็เดินตะเข็บได้เป็นด้ายสีส้ม แล้วก็จะมีตัวเพจตัวนี้ เป็นคำว่า Raptor ภายในอ่ะมันจะเป็นดำตัดส้มทั้งหมดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นช่องแอร์ หน้าจอกลางนะครับ แล้วก็ตัวหัวเกียร์คือ e-shifter แบบนี้ มันจะดูล้ำๆเห็นปะหัวเกียร์ มันคือหัวเกียร์ของ e-shifter นะครับ เบรกมือไฟฟ้า โหมดการขับขี่นะครับ ขับสองขับสี่ สี่ เอช สี่ แอล นะครับ แล้วก็ตัว Raptor เนี่ยมันมีโหมดเขาเรียกอะไร โหมดการขับขี่ทั้งหมด เจ็ด โหมดนะ เพราะว่าเพิ่มโหมดบาฮามาให้ ส่วนกระจกมองหลังรุ่นนี้ก็เป็นตัดแสงแล้ว เหนือกระจกเนี่ยจะมีสวิตช์ที่เราสามารถติดตั้งระบบสายไฟได้นะครับ ก็ หากลูกค้าท่านไหนนะครับ สนใจรถยนต์ Ford ป้ายแดงแต่งออกจากโชว์รูมทักได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด หก สาม สี่ สี่ ศูนย์ เจ็ด สาม เก้า นะครับ อยู่ต่างจังหวัดซื้อได้นะครับ อยากซื้อสดหรือจัดไฟแนนซ์โทรมานะครับ อยากดูของแต่งวิดีโอคอลหาผมได้เลยนะครับ อีกทีหนึ่ง ศูนย์ แปด หก สาม สี่ สี่ ศูนย์ เจ็ด สาม เก้า นะครับ สวัสดีครับ